พ่อมันเมียเยอะลูกเมียเก็บ
ลิเกตัวนี้ใช้แป้งเบอร์อะไรทำไมเขียวจังเลย
ไม่รู้ติดใคร
ยอมให้แต่ง ยอมให้แต่งก็ดีแล้ว
ดูแลราชบุตรแล้วด้วย
ถอยบังคมพระยาค่ะเสด็จแม่ เสด็จแม่พระยาค่ะเวลาที่เก้าของฉันสิงหนวัฒน์ขึ้นเฝ้าเสด็จแม่ บนใบหน้าของเสด็จแม่ ไม่มีรอยยิ้มมิหนำซ้ำยังแอบร้องไห้ กำฉันอยากรู้ ว่าอะไรมันคือที่มาของน้ำตาแม่พระยาค่ะ
สิงหานุวัฒน์ลูกแม่ ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้ว
อ่ะรับครับ
ที่ลูกของแม่
นี่รับรางวัล
จะต้องรับรู้ความจริง ยี่สิบปีที่ผ่านมา เพราะอีนางพญาคนเดียว
ไปไปไป
มันแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากแม่ ความจริงแล้ว แม่คือเมียเอก เมียตบเมียแต่ง แต่เพราะเจ้าปู่ของลูก ยกอีนางพญา ให้เป็นมเหสีเทียบประที่กับองค์กฤษดา แม่จึงต้องตกต้องเป็นเมียน้อยทุกวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีด้วยลูก
สิงหานุวัฒน์ลูกแม่
พระยาค่ะ
ลูกอยากจะเห็นรอยยิ้มของแม่ไหมลูก
อยากเห็นพระยาค่ะเสด็จแม่
หากแม้ว่าลูก อยากจะเห็นรอยยิ้มของแม่ จำคำแม่ไว้นะลูก มันถึงเวลาแล้ว ที่เรา จะต้องทวงทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาเป็นของเรา บัลลังก์แห่งนี้ หากแม้ว่าลูกสิงหานุวัฒน์ของแม่ นั่งไม่ได้ แม้แต่ไอ้นารังสรรค์ และอ้ายอีหน้าไหล มันก็นั่งไม่ได้เช่นกัน
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะ
จำไว้นะลูก ดูแลลูกให้ดีล่ะ
พะยะค่ะ อ่ะขึ้นลุกขึ้น
ช่วยกันทำมาหากินลูก
อ่ะขึ้น อันนี้เขาก็ขาสั้น
ไอ้เงาฟัน
พะยะค่ะ
วันนี้มึงไปกับกู
ไปไหนอะฟาบาท
กูจะลงไปหาเรื่องไอ้น้ารังสรรค์
จะไปอีกแล้วเหรอพระองค์ท่าน
ทำไมอ่ะ
ไปทำไมล่ะไปก็สู้เขาไม่ได้
อ้าว มึงกลัวมันเหรอ
ลูกห้า
กลัวสิ
มึงกลัวมันใช่ไหม
กลัวพะยะค่ะ
ถ้าหากมึงกลัวแล้วก็นอนอยู่กับหมาเลย
ถ้าเกิดว่าฝ่าบาทไม่กลัวไปนอนกับผีไหม ไปไหม
เถียงคำไม่ตกฟาก
ตกฟ้าขาหักใครรับผิดชอบกู
ไปน้ำใสๆ
ไปน้ำขุ่นๆกูมองเห็นทางไหมล่ะ
พูดไปเรื่อยเลยนะ
ไม่ไปเรื่อยกูอยู่ที่นี่
แหมเถียงจริงๆนะไอ้หน้ารูน็อต
อ้าวแล้วว่ายังไงล่ะไอ้เจ้าของรูน็อต เนี่ย ยิ้มไอ้นี่ยิ้ม
ทุกอย่างเลยเนี่ยมึงเถียงกูช็อตๆเนี่ย มึงเป็นลูกน้องกูหรือเปล่าเนี่ย
ก็เป็นลูกน้องแหละแต่ไม่อยากให้ไปมีเรื่อง
ไปมึงถามน้องๆไปไหมเนี่ย
ไปไหม
ไป
ไปไหม ไปไหม
ไป
ไป
ไปใช่ไหม
ไม่ใช่บอกพวกมึงอะไปสักทีเถอะ
ถ้างั้นมึงไปกับกูวันนี้กูจะไปทวงของนันทยาและไอ้ณรังสรรค์ กลับมาเป็นของกูและแม่ของกู ไปยิ้มหวานแล้วไป
เต้นมาแล้ว
โยกหน่อย
เอายกหน่อย เฮ้ย
รักโกงละอีกนิดละอีกนิดนั่นแหละชอบโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละรักโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละชอบโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละแน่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 
เฮ้ย เจ้าเออ
ตัวโกงมีกรรม
ทำไมล่ะ
แล้วแม่แม่ก็ขำ
เออ
สองมาตรฐานเลยแหละ พระเอกออกลำโยกย้าย แกยิ้มให้เยอะแยะ พอตัวโกงร้องก่อนไม่ยืนคอนปากแปะที่พระเอกออกมาแกเอาแบงค์ร้อยมาแปะตัวโกงยืนงองได้แต่รองเท้าแตะ
เชื่อ เชื่อ
รักโกงละอีกนิดละอีกนิดนั่นแหละชอบโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละรักโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละชอบโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละแน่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 
เอาไง
ตัวโกงไปแหละเฮ้ยไปเว้ย
ไป ไปแล้วพระองค์ท่านนั่นทางนี้ไป
ขอบคุณนะครับ
ลำเข้าด้วยลำเข้า
ติดตาม
ลำเหมือนคนเมา
รับชมการ แสดงกันต่อพี่น้อง จาก